หุ่นเซียงยืนคืออะไรวันนี้ค่ะ เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อ้นอยู่ที่ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราเดินทางมาที่นี่เพราะว่าเราได้ยินว่าที่นี่มีหุ่นเซียงยืนค่ะ แม่ว่าให้ฟังแน่จ้ะหุ่นเซียงยืนนี่คืออีหยังคะมันเป็นชื่อของเพิ่นหรือว่ามันชื่อว่าหุ่นเซียงยืนเลย
มันเป็นชื่อเพิ่นมาตั้งแต่ใดแต่สมัยโบราณเป็นชื่อของเพิ่นก็สืบทอดมาฮอดลูกหลานเหลนหล่อนเฮ็ดยามเป็นบุญเป็นหยังจั่งซี้แหล้วประเพณีบ้านเรา เฮ็ด
สืบสานติแม่
อยากเฮ็ดแม่นอยากสืบสาน
ชุดที่ใส่นี่แหละ
ให้ลูกหลานซุมรุ่น หลานเหลนให้เขาได้รู้เขาได้เห็นว่าแต่กี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะอยากให้เขาเห็นจั่งซี้ เขาสิได้ จำไว้แล้วก็สืบทอดไปเรื่อยๆ
ทำหุ่นขึ้นมาเพื่อส่งเสริมนะครับกิจกรรมในท้องถิ่นนะครับ เราจัดมาเป็นปีที่2นะครับว่าหุ่นเซียงยืนก็คือการรวบรวมเอาตัวหุ่นที่มีอยู่ในหมู่บ้านปีนี้เรากำหนดประมาณ 150-200 ตัวนะครับเราจะมาร่วมกันส่งเสริม รากทางวัฒนธรรมที่สูญหายไปมากกว่า 40-50 ปีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับใครมีโอกาสก็มาเมืองนะครับขบวนแห่บุญผะเหวดเทศกาลหุ่นรื้อฟื้นวัฒนธรรมที่สูญหายไปมากกว่า 40-50 ปีเมื่อเมืองหุ่นในรูปแบบต่างๆที่เกิดจากแนวความคิดของน้องๆลูกศิษย์ลูกหาในโรงเรียนต่างๆบูรณาการสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับให้เห็นถึงสีสันของกิจกรรมในครั้งนี้ครับเชิญพ่อแม่พี่น้องเสียนขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการมีตัวหุ่นมากกว่า150ตัวถึง200ตัวแล้วก็จะมี หุ่นที่มีความสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่อีกหลายตัวที่เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับ
คุณแม่คะขอลองหน่อยได้ไหมคะ เห็นบอกว่านี่คือพระเอกของงานเลยนะคะ เจ้าหุ่นเซียงยืนที่เตรียมพร้อมไปร่วมงานบุญผะเหวดนะคะ โอ้โห เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมข่าวไทยพีบีเอสศูนย์ข่าวภาคอีสานกับยูตำบลบ้านค้อแต่ว่าเป็นงานของเทศบาลตำบลเพิ่นจัดขึ้นค่ะ วันที่ 4 มีนาคมนี้นะคะ ที่หุ่นเหล่านี้ใช่ไหมคะที่จะไปร่วมงานนะคะ ใครไม่เคยเห็นนะคะ ก็ลองมาร่วมงานมาดูด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะไปเต้นไปแห่กันแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันงานน่าจะสนุกกว่านี้ค่ะ แค่เห็นแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอออกไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาจะพังกันนะคะ โอเคเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันที่ 4 มีนาคมนี้นะคะ ถ้าหากใครอยากรู้ว่าหุ่นเซียงยืนตัวเป็นๆเป็นอย่างไรนะคะ เราคงจะต้องมาดูกันนะคะสำหรับที่นี่ค่ะตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในวันที่ 4 มีนาคมกับงานบุญผะเหวดค่ะ เดี๋ยวหุ่นเซียงยืนเหล่านี้นะคะจะไปร่วมงานบุญค่ะ
วันที่4มีนา ให้มาเบิ่งหุ่นเซียงยืนนำกันเด้อ